สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่บ่อกลางทุ่งอีกแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าวันนี้จะได้ตัวไหม เดี๋ยวรอชมครับ ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ผิดพลาดประการใดก็แนะนำมาได้ครับ คอมเมนต์มาที่ด้านล่างเลยครับ ปลา กระแหครับ ลูกปลากระแห ขึ้นมาโชว์เลยครับ โอ้โห ไซส์น้อยๆครับ ปล่อยครับ ปล่อยไว้ก่อนครับ
มาเจอเรื่องแบบนี้นะ กูไม่เชื่อ
หลังจากเราได้ย้ายหมายจากบ่อเมื่อสักครู่นะครับ ซึ่งปลาไม่มีครับ ได้มาตัวเดียวเล็กเราก็ปล่อยไป เราก็ต้องย้ายกลับมาหมายไม้ตายของเราครับ พอช่วงนี้ก็ฝนตกแทบจะทุกวัน ก็คงจะต้องมาบ่อนี้ก่อนละครับ
อันนี้ก็ปลาแปบอีก2ตัว ถ่ายไม่ทันครับ ก็ใกล้ๆฝ่ามือครับ
อ๋ออีกอย่างนะครับเพื่อนๆ อยากจะบอกว่าบ่อนี้มีคนมาลงข่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บางทีบอกในเฟซอาจจะยังไม่รู้ อาศัยบอกผ่านหน้ากล้องไปเลยแล้วกัน เขามาลงข่ายไปครับ เป็นรถปิกอัพ ได้ไปเต็มที่ครับ เพราะเป็นข่ายหลายปากมาก นี่เราก็มาตกหากับข้าวพอได้ครับวันๆอย่าไปคิดอะไรมากครับ มันก็
โอ้โห ปนินครับ
ลูกปลานิลครับ ไม่ว่ากันนะครับแล้วก็ระข่ายเพราะว่าเขาลงข่ายกันไปแล้ว ไม่อยู่ครับไม่อยู่แหมเสียดายครับ
โอ้โหตัวเล็ก
ตัวเล็กครับตัวเล็กครับ ตัวไม่โตครับเดี๋ยวปล่อยไปครับไม่เอาหรอก ใหญ่ขึ้นมานิดนึง
เอาไว้ลงบ่อได้
เดี๋ยวเอาไปเลี้ยงที่บ้านครับ เดี๋ยวไปปล่อยบ่อที่บ้านเรา อันนี้เราเอาไปเลี้ยงดีกว่าครับอยู่ที่นี่ก็สงสัยจะไม่เหลือ
อยู่แล้วครับ
อยู่ครับอยู่ครับตัวนี้อยู่ครับ
โอ้โห
ไซส์เดียวกันเลยครับเอาไปเลี้ยงให้หมดครับอย่างนี้เก็บไปเลี้ยงให้หมดเลย
ครับ
ครับไซส์เลี้ยงได้ครับไซส์นี้
หาปลาลงบ่อซะหน่อย
เดี๋ยวเราไปปล่อยบ่อที่บ้านแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายวิดีโอไว้ให้ดูครับ ว่าเราเอาไปเลี้ยงจริงๆ
อยู่แล้วครับ
อยู่ครับ อยู่ครับอยู่ครับโอ้โหไซส์เดียวกันเลยครับไซส์เอาไปเลี้ยงครับ เอาครับ โครงการตกปลาไปเลี้ยงครับแต่จะรอดกี่ตัวไม่รู้ครับ เดี๋ยวรอดูครับ เอาตกปลาไปเลี้ยงครับ หลุดไปแล้ว
โอ้โห
แกะใส่กระชังครับไม่ตายก็ได้เอาไปเลี้ยง
เอา
ลงน้ำมาแล้วครับไม่ต้องเลี้ยงครับไงก็ไม่ตาย ปลาขาวครับปลาขาว
alligator ชอบ
วันนี้หลังจากที่เรามาตกกันก็สรุปว่าหลังจากที่เขามาลงข่ายไปแล้ว ก็ไม่เจอปลานะครับก็เห็นเหลือแต่ลูกปลา ถ้าเพื่อนๆคิดจะอยากมาตกก็ลองดูครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเหลือหรือเปล่านะ ลองดูครับถ้าใครอยากลอง ตัวเล็กเดี๋ยวเราจะปล่อยนี่เลยนะครับคิดว่ากลับบ้านไม่น่าจะรอดครับ สรุปว่าเราปล่อยที่นี่เลย ปล่อยครับปล่อย โอเคไปหมดแล้วครับ รอดแน่ครับอย่างนี้ไม่ตายรับรอง